เฮีย
ครับ
มีอะไรมาให้ดู
มีอะไรครับวันนี้
ไปดูไปดูไปดู
อะไรครับเนี่ย
ดูเลยดูให้หน่อย
นี่มันแว่นส่องพระนี่ครับ
ใช่
ไม่ได้ใช่ร้านวัตถุมงคลนะครับแต่ให้ส่องพระ
มาส่องพระไงเฮียมาร้านโทรศัพท์ต้องมาส่องสินค้าไอทีนี่
ครับ สินค้าไอที
จะให้ส่องของหนูให้หน่อยเนี่ย
กล่องอะไรของหนูครับ
นี่ไงคะ
อ๋อ Apple Watch
Apple Watch
หายใจหมดเลยให้ส่องของหนู
โอ้
ไหนดูสิครับ โอ้โห
ซีรีส์4นะเฮีย
ซีรีส์4อย่างนี้กระจกแตกไหมครับ
ใช่มันยังมีภาพอยู่นะ
ภาพมีใช่ไหมครับภาพมีไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ของเราลอกกระจกได้
ได้เหรอ
ใช่ครับประหยัดด้วย ไม่ต้องเปลี่ยนยกชุด
ไม่ต้องเปลี่ยนยกชุด
ใช่ครับ
อุ้ยหวานเลยทีเนี้ย
ไหนถอดให้ส่องใกล้ๆหน่อยดิครับ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จริงครับ
ถอดนาฬิกา
ครับถอดนาฬิกาโอ้โหอะไรเงี้ยคิดลึกอีกแล้ว โอ้อย่างนี้ได้ครับลอกกระจกได้ครับ
ลอกกระจกได้ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับลอกกระจกได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่
Apple Watch Series 4นะ
แน่นอนเราจัดการให้ได้เลย
นานไหมเนี่ย
ไม่นานรอรับได้เลยเนี่ย
เอาให้สวยปิ๊งเลยนะ
แน่นอนกลับมาสวยใสเหมือนเดิมเลยครับ
โอเคโอเคนั่งรอนั่งรอเลย
เล็กๆนี้เราก็ทำได้นะครับผมลอกกระจกไปเลย
Apple Watch Series 4 แตกมาแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่ สามารถลอกกระจกจอได้เลยค่ะ แกะหน้าจอออกจากเครื่อง แล้วนำไปให้ช่างลอกกระจกจอได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ช่าง